ทุกคน วันนี้ก็จะมาสอนวิธี ทำการบ้านประถมศึกษาชั้นที่ 4 นะคะ ประถมศึกษาชั้นที่ 4 เทอม 1 หรือเล่ม 1 นั่นเอง หน้าที่ แป๊บนึงค่ะ ขอดูก่อนนะ หน้าที่ 41 นะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาทำพร้อมกันได้เลย อันดับแรกนะคะ เขียน ตรงนี้ส่งออกสินค้าไปต่างประเทศ ส่งออกสินค้าอะไร ส่งออกไปแล้ว 624,180 เมตริกตัน เราเขียนว่าส่ง เขียนตรง ส่งออกสินค้าไปต่างประเทศส่งออกไปแล้ว นะคะ เขียนถึงตรงนี้เลย มาเดี๋ยวมาเริ่มเขียนกันเลยนะคะ เราเขียนไปแล้วนะนิดนึง ไปแล้ว รอแอวอเร็วเร็วไม่ถูกแล้ว 620,000 624,180 โอเค อึ๊บ คำตอบนี้คือบวกใช่ไหมคะ หนูก็ไม่รู้นะว่ามันคือบวกหรือลบเนาะ เพราะว่า ถ้าเกิดถูกไม่ถูกก็ไม่เป็นไรนะ เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะ อันนี้ก็คือความคิดเราล้วนๆเลย บริษัทแห่งหนึ่งต้องการส่งออกสินค้าไปต่าง ประเทศส่งออกแล้ว 624,180 เมตริกตัน เหลือสินค้าที่ยังต้องส่งออกอีก 530,000 เมตริกตัน บริษัทแห่งนี้ต้องการส่งออกสินค้าไปต่างประเทศทั้งหมด กี่เมตริกตันก็น่าจะเป็นบวกนะคะ เราเขียนบวกไว้ตรงนี้เลย นะคะ แล้วเราก็เขียน เหลือสินค้าที่ยังต้องส่งออกอีก 530,000 เมตริกตันนะคะ เขียนไปเลยเนาะ เอ้ย อันนี้เราลืมเขียนเมตริกตัน โอเค ขอโทษนะคะ เมติก ใช่ไหม ติกตัน ขอโทษนะคะที่เขียนเลย แต่ถ้าเขียนตัวเล็กได้ก็เขียนตัวเล็กนะ เพราะเราใช้ทางมือถือมันอาจจะไม่ค่อยสะดวก โอเค เขียนคำว่าเหลือ เหลือสินค้า เหลือ เอ้ย
เบิ่ง
เหลือสินค้าที่ยัง
เสียงอีหยัง มันจะแจะ ทำเลี้ยวว่ะ เลี้ยวได้เงินพร้อมเนี่ย เนี่ยต้องจุๆด้วยล่ะ
ที่ยังต้อง ที่ยังต้องส่งออก ส่งออกอีก พอ อีก
น้ำก่อย
เขียน530,000 530,000 โอเค เขียนคำตอบตามจริงเลย โอเค เมตริกตัน ขอโทษด้วยนะคะทุกคน คือแม่มันอยู่นะก็ทำไมเสียงดัง นะคะ มาบวกกันเลย0บวก0ได้0 6 8บวก0ได้8เนาะ1บวก0ได้1 4บวก0ได้4 2บวก3ได้5 6บวก5นับ6แล้วก็7 8 9 10 11นะ6แล้วก็7 8 9 10 11ใส่11ไปเลยนะเพราะมันไม่มีทดแล้ว นี่คือคำตอบของมันนะ ต่อไปเราจะเขียน ปึ๊บไปต่างประเทศทั้งหมด นะ ไปต่างประเทศทั้งหมดเขียนไปเลย ไป ต่าง ประเทศ ทั้ง ทั้งหมด นะทั้งหมด โอเคอันนี้เราเขียนไปแล้วเขียนเมตริกตันด้วยนะ ติก ตัน นะคะทุกคน แล้วเราก็เขียนต่อ ไป ต่าง ประเทศ ทั้งหมด โอเคนะคะ แล้วก็เติมตัวเลขไทยลงไป เชิบ เชิบ เอ้าลืม โทษทีโทษที ขอแก้ตัว เขียนเมตริกตัน โอเคเรา เมตริกตัน เอ๊ะ โอเค เขียนตามได้นะถ้าใครดูลายมือไม่ออกก็ มีขีดไว้อยู่ให้นะ มีขีดให้อยู่นะคะ แล้วก็ข้อต่อไป ก็จะเป็น ปีนี้พ่อมีรายได้จากการทำงานประจำ จำนวนหนึ่ง เมื่อรวมกับโบนัส 120,000 บาท ทำให้พ่อมี รายได้รวมทั้งหมด 873,500 บาท ปีนี้พ่อมีรายได้จากการทำงานประจำเท่าใด ขออนุญาตถามแม่นะแบบนี้ เราไม่รู้จริงๆอาจจะเป็นบวกก็ได้นะคะ คุณแม่คะ
อืม
ข้อที่สี่นะคะ ข้อที่สี่ลบหรือบวกอะเดี๋ยวหนูอ่านให้ฟัง ปีนี้พ่อมีรายได้จากการทำงานประจำจำนวนหนึ่ง เมื่อรวมกับโบนัส 120,000 บาท ทำให้พ่อมีรายได้รวมทั้งหมด 873,500 บาท ปีนี้พ่อมีรายได้จากการทำงานประจำเท่าใด เนี่ย
แล้วหนูเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์กัน เขียนใส่กระดาษเศษนะ มีไหม
โอเค
มีกระดาษเศษไหม
ไม่มี
เอาหน่อยยังคือว่ามีกระดาษเศษ
ไม่ได้เอาสมุดมานี่ไงกระดาษสีพกไว้ในนี้อยู่เวลาเรียนคณิต
นี่หน่อยค่ะแต่อ่ะให้ยืม
บ่ได้น้อยแม่เบิ่งดู พี่
ก็เขาบอกว่า รวมรายได้ของพอแล้วทั้งหมดแต่เป็นจักบาทอ่ะเขียนก่อน
บวกใช่ไหม ใช่ไหม
เขียนก่อน เขียนตัวเลขที่เป็นตัวเลขที่ร่วมที่เขาบอกว่าร่วมนี่โอ้ยไหนบอกว่ากระดาษเศษกับเศษคักเศษแน่สิเขียนจั่งใดล่ะโอ้ยติเอาเขียน
พี่ โอเคแป๊บหนึ่งนะขอ
รวมทั้งหมดคำว่าทั้งหมด
รวมทั้งหมด
รวมทั้งหมดอะมันคือคำตอบหนูต้องวิเคราะห์โจทย์ให้มันเป็น
ก็คือบวก
ไม่ใช่
ไม่ใช่บวกใช่ไหม
เอาเขียนก่อนแล้วจะบอก ทั้งหมดก็คือเท่ากับ เขียนเท่ากับอยู่ข้างหลังเพราะมันเป็นคำตอบแล้ว
เขียน100,000ใช่ไหม
ไม่ใช่ รวมทั้งหมดน่ะ รวมทั้งหมดอะไรนั่น ประโยคที่บอกว่ารวมทั้งหมดอ่ะ เอาแต่ตัวเลขมันมา
รวมทั้งหมดโอเครวมทั้งหมด873โอ้ย873 500โอเคต่อไปเลยต่อ
เท่ากับอยู่ข้างหน้า
เท่ากับ
เขียนข้างหลังก่อนไง ก็คือ เขาถามว่าอะไรนะ
ปีนี้พ่อมีรายได้จากการทำงานประจำจำนวนหนึ่ง
จำนวนหนึ่งคือสี่เหลี่ยมไว้ก่อน จำนวนหนึ่งคือสี่เหลี่ยมไว้ก่อนข้างหน้า แรกๆเลย จำนวนหนึ่งละ อ่านไป
จำนวนหนึ่งเมื่อรวมกับโบนัส 120,000 บาท
อืมเออ
120,000
เขาบอกว่าถ้าตัวนี้ ถ้าไอที่ไม่รู้จำนวนหนึ่งบวกกับโบนัสเนี่ย มันจะเท่ากับตัวนี้อ่ะหนูบวกกันดิ จำนวนหนึ่งรวมคือบวก กับรายได้120,000เอาหนู บวกตรงนี้
บวกยังไง
ก็เขียนเครื่องหมายบวก
อ๋อ
อันนี้คือประโยคสัญลักษณ์ก็คือเงินจำนวนหนึ่งจำนวนหนึ่งนี้เราไม่สามารถรู้ได้เราก็เลย เป็นช่องว่างเอาไว้แล้วก็บวกกับรายได้จำนวนหนึ่ง แล้วก็อะไรอีก อ่านไปอีก จะหัดให้วิเคราะห์โจทย์
เอา 120,000 บาท ทำให้พ่อมีรายได้รวมทั้งหมด 873,500 บาท ปีนี้พ่อมีรายได้จากการทำงานประจำเท่าใด
อ่ะ นี่คือเขาถามตรงนี้ว่าพ่อมีเงินตรงเนี้ยเท่าไหร่ ทำยังไงจะรู้ล่ะว่าพ่อมีเท่าไหร่
เอามาบวกกันก่อน
เอาอะไรมาบวก
เอาอันนี้กับอันนี้มาบวกกัน
ไม่ใช่ดิ ถ้ามาบวกมันก็ยิ่งจะไปใหญ่มันก็ต้องถ้าเอาตัวนี้กับตัวนี้อันนี้มันคือผลลัพธ์แล้วเนี่ยอันนี้มันคือ รวมทั้งหมดแล้วไงเท่ากับแล้วแต่ถ้าหนูอยากรู้ว่า อันนี้คืออะไรหนูต้องเอาเนี้ย ไปลบ มันถึงจะได้ตัวนี้
อ๋อ บวกก็คู่กับลบ
ถ้ามันอยู่คนละฝั่งมันก็เป็นลบเนี่ยถ้าแบบเนี้ย ถ้าเป็นแบบเนี้ยมันก็จะเ
อ้าว
ป็นลบเขา อันนี้ตั้ง120,000ลบเขามันก็จะได้เป็นคำตอบอันนี้
อ้า
มันสับกัน
โอเค ขอบคุณค่ะที่บอก เดี๋ยวทำกัน เราตรงนี้มาตั้งก่อนใช่ไหม
ก็แล้วแต่ถนัด เขาให้ทำวิธีทำไหมนี่
ไม่
เอาคำตอบเลยเหรอ มันจะง่ายขนาดนั้น
วิธีทำอยู่เนี่ย
เอามาจากไหนนี่วิธีทำ
ก็หนูทำเองได้นี่
เดี๋ยวแล้วทำไมอยู่ในเครื่อง มือถือแม่ล่ะ
อ้าวทำไมจะอยู่ไม่ได้หนูก็ทำแอป โอเคค่ะ แต่ EP 2 บ๊ายบาย